ไม่ใช่แค่พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเท่านั้นนะครับที่พบโดรนบินอยู่เหนือท้องฟ้าครับยังมีอีกหลายจังหวัดที่พบโดรนบินอยู่เหนือท้องฟ้ายามค่ำคืนโดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้กับกองบินทางทหารครับและล่าสุดได้มีปฏิบัติการเข้าไปตรวจค้นบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับพบว่ามีการลักลอบผลิตโดรนเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องไปขยายผลต่อนะครับว่าเกี่ยวข้องกับการพบโดรนปริศนาในหลายจังหวัดของประเทศไทยหรือไม่นะครับเป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่กสทช.ครับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติร่วมกับตำรวจกองปราบและตำรวจฝ่ายสืบสวนจังหวัดสมุทรปราการไปตรวจค้นบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับในตำบลแพรกษาอำเภอเมืองสมุทรปราการเมื่อวานนี้ครับจากเหตุที่ต้องสงสัยว่าบริษัทนี้ลักลอบผลิตและนำเข้าโดรนมาแบบผิดกฎหมายขณะเข้าตรวจค้นยังพบว่ามีคนงานจำนวนหนึ่งกำลังทำงานอยู่ครับแล้วมีนายกฤษณันท์กรรมการผู้จัดการบริษัทพาเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจยึดโดรนได้29เครื่องกระเป๋าตรวจจับสัญญาณ38อันปืนรบกวนสัญญาณ129กระบอก
ค่ะ ค่ะ
เครื่องรบกวนสัญญาณ16เครื่องมีรถตู้สำหรับตรวจจับและรบกวนสัญญาณ1คันและอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องอีก50รายการรวมทั้งหมดเนี่ยมากกว่า200ชิ้นเลยครับ
ค่ะ ซึ่งจากการสอบถามข้อมูลจากนายกฤษณนันท์นะคะก็ให้การว่าเมื่อ3 ปีก่อนตัวเองก็ร่วมลงทุนกับชาวสิงคโปร์เปิดบริษัทนำเข้าแล้วก็ผลิตโดรนขึ้นมาเองอ้างว่าเพื่อขายกับหน่วยงานของรัฐเท่านั้นและไม่เคยขายกับบริษัทเอกชนสักครั้งค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำของกลางทั้งหมดเนี่ยไปตรวจสอบคลื่นความถี่และยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครแต่อย่างใดค่ะ ภาพการบินโดรนหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมคะโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองทั้งที่บ้านหนองแก้ช้างบ้านหนองไผ่ซึ่งอยู่ใกล้กับหน่วยทหารหรือว่าในอำเภอปากช่องก็พบว่ามีโดรนเกือบ40 ลำเลยนะทีนี้มันก็เลยมีคำถามตามมาว่าใครเป็นคนนำออกมาบินและหน่วยงานไหนทำไมถึงไม่ทำอะไรเลยหรือจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ทุกค่ำคืนเลยเหรอเพราะตอนนี้ชาวบ้านเขารู้สึกไม่มั่นใจนั่นเองค่ะเพราะว่าทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยก็ได้มีการประกาศแล้วนี่ว่าห้ามทำการบินโดรนทุกประเภท รวมถึงทั่วประเทศเลยห้ามเด็ดขาดหากว่าใครฝ่าฝืนจะต้องรับโทษทั้งจำทั้งปรับด้วยนะคะและนี่ก็เกือบ10 วันแล้วปรากฏว่าเอ๊ะทำไมยังคงมีการบินโดรนอยู่แบบนี้ทั้งที่คำสั่งยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด
ยังฝ่าฝืนอยู่นะครับขณะที่นายอนาลโยกสกุลที่ปรึกษากรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรและก็เป็นเจ้าของเพจไทยอาร์มฟอร์สให้ความเห็นว่าที่ฝ่ายทหารและความมั่นคงตรวจพบก็มีโดรนของไทยนี่แหละที่บินป่วนกันเองคือบางคนเนี่ยคือท้าทายคำสั่งเลยครับบินโดรนทำคอนเทนต์หรือบางคนบอกอยากดังอย่างเงี้ยนะครับหากเป็นโดรนกัมพูชาก็อาจประสอดแนมทำแผนที่และวางแผนสกัดการขึ้นบินของเครื่องบินขับไล่ถ้ามองมุมป้องกันเนี่ยก็มีคำแนะนำว่าอาจต้องทบทวนทั้งเรื่องการผลิตโดรนไว้ใช้เองและปัดฝุ่นระบบขึ้นทะเบียนโดรนคุมเข้มให้เหมือนการขออนุญาตมีปืนไว้ในครอบครองครับ
ค่ะ
ดังนั้นสุดท้ายเนี่ยคำตอบของการรับมือสงครามโดรนและการทำสงครามโดรนเสียเองไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องมีขีดความสามารถในการผลิตในประเทศทั้งตัวโดรนแล้วก็แอนตี้โดรน แล้วเราจะทำให้เราจะสร้างระบบที่เป็นเฉพาะของเราได้ใช้ความถี่เฉพาะของเราใช้โค้ดเฉพาะของเราโปรแกรมที่เขียนก็จะเป็นเฉพาะ การโจมตีการรับมือของเรามันจะยากขึ้น
แล้วเรื่องการต่อต้านโดรนเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ที่กองทัพไทยต้องเร่งปรับตัว ข้อแนะนำเฉพาะหน้าคือการระดมคนมีฝีมือ วางแผนป้องกันในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็การวางรากฐานเรื่องการจัดการกับโดรนในระยะยาว เพราะว่าโดรนเนี่ยยังถูกใช้ในแง่ธุรกิจครับใช้ทำข่าว
อืม ค่ะ อา
ถ่ายหนังเพื่อการเกษตรเหล่านี้นะครับ แล้วเกิดว่ามีเงื่อนไขในการควบคุมเข้มงวดเกินไป ก็จะส่งผลกระทบต่อคนไทยได้เหมือนกันนะครับ และมีข้อมูลจากทางคุณอนาลโยที่น่าสนใจ ว่าถ้าเกิดยกตัวอย่างได้ไหมว่าปฏิบัติการโจมตีด้วยกองทัพโดรนของกัมพูชา ถ้าเกิดว่ามีการปะทะครั้งใหม่จริงๆ จะออกมาในรูปแบบไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาด รอติดตามในข่าวเย็นประเด็นร้อน จะฉายภาพให้เห็นชัดๆว่าปฏิบัติการโจมตีสามารถทำอย่างไรได้บ้างครับ
ซึ่งนายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลรองเลขาธิการรักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และก็กิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.นะคะก็เปิดเผยแบบนี้ค่ะว่าจากการตรวจสอบเจ้าของบริษัทเป็นคนสัญชาติสิงคโปร์และตอนนี้ยังอยู่ในต่างประเทศจึงมีการตรวจสอบผู้ที่ดูแลบริษัทซึ่งก็เป็นคนไทยก่อนในเบื้องต้นค่ะโดยของกลางแต่ละชิ้นก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเนื่องจากว่าอุปกรณ์บางส่วนนะคะก็มีการนำมาประกอบเองบางส่วนก็มีการนำเข้ามาแล้วก็นำมาประกอบยังประเทศไทยที่จังหวัดสมุทรปราการนี่แหละค่ะ
ครับซึ่งทางกสทช.ก็ฝากไปถึงประชาชนด้วยนะครับให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการเพราะบางเรื่องอาจมีผลต่อฝ่ายตรงข้ามจากการเผยแพร่ข่าวอย่างรวดเร็วในเรื่องของยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ
ต้องบอกว่าขอความร่วมมือด้วยนะคะช่วงนี้ในเมื่อเขาห้ามไม่ให้นำโดรนขึ้นบินก็ต้องให้ความร่วมมือก่อนแล้วค่ะเพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้ไปตลอดนะแต่ว่าในระยะนี้หากว่ายังมีคำสั่งนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ